สวัสดีครับผม พอกันนี่แหละครับกับบ่าวเมืองศรีครับนี่ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่ง พ่อใหญ่นายเพิ่นกำลังสิปลูกมันได้ครับนี่พี่น้อง เดี๋ยวกำลังขนลำมันเข้ามาอยู่ครับนี่ นี่ล่ะเพิ่นใส่รถไถนาเดินตามขนเข้ามาครับนี่ แต่ว่าคุณพ่อเพิ่นได้ตัดแล้วเรียบร้อยครับนี่ ตัดลำตัดหยังเรียบร้อยพร้อมเสียบครับนี่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งครับนี่ วิธี พ่อใหญ่นายเพิ่นกำลัง โอ้ย เจ้าสิย้ายก่อนแม่นบ่นี่ นี่ล่ะครับก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะครับ เนี่ยเจ้าคือเอาทีแท้ เดี๋ยวพ่อใหญ่นายเพิ่นสิย้ายไปก่อนแล้วเพิ่นสิเสียบกลับมาครับบัดนี้แม่นบ่ เจ้าสิเหยียบอันเสียบกลับมาเนาะบัดนี้เนาะ โอ้นี่ล่ะครับวิธีปลูกมันของพ่อใหญ่นายครับนี่ เดี๋ยวย้ายย้ายแล้วเบิดเดี๋ยวเพิ่นสิเสียบเสียบกลับขึ้นมาครับบัดนี้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆเลยครับพี่น้อง เดี๋ยว นี่ครับวิธีการเสียบของพ่อใหญ่นายครับนี่ เราต้องหันตามันลงเงอะหันมันขึ้นครับนี่
หันขึ้นครับ
โอ้ต้องหันตามันขึ้นนำ นี่ล่ะครับ พ่อใหญ่นายเราใส่แล้วครับแล้วลงมือแล้วครับนี่เราทำการแสดงไปแล้วครับเนี่ย เป็นไงครับคือบ่
เอ้ากล้องบ่นี่
โอ้อีหยังกันอีกเนาะเนี่ยเอ้า
มาเนาะขอคารวะ
โอ้ แปะน้ำเนี่ยแปะน้ำ
ลาบอกว่า อัน เฮ็ดร่องใหญ่น่ะมันดีแล้ว เวลาปลูกมันมันหัวมันสีลงดีๆ
อ๋อ
ไม่ลองน้อยๆแล้วกับฝนตกใส่ไหลเห็นแต่หากมันแล้วว่า
พ่อใหญ่ใบแล้วว่าเฮ็ดร่องใหญ่มันจังดีครับ หัวมันสิได้ดกครับนี่
เราว่าเรา
ถ้าเฮ็ดคู่น้อยมันโอ้ยน้ำซ้อที่เบิดแม่นบ่โอ้ย
แม่น้ำไหลโกกลงวันนี้ หากกับหากต้นต้นมันกับหากมันสิ ตั้งเจ้าคอ
เออแม่นความลาวเด้นี่
แม่น
โอ้ ไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆ เดี๋ยวสิพาเบิ่งพญานาคปลูกมันครับมื้อนี้ นี่ล่ะ เป็น วิธีปลูกมันของพญานาคครับนี่ เอ่ออันนี้มันพันธุ์หยังครับนี่
แปดหนึ่งแล้วว่าพ่อพ่อลุงแล้วว่าแปดหนึ่ง
พันแปดหนึ่งเลยครับพี่น้องนี่ แต่ว่าน่าสิปลูกเป็นมันปีเนาะ
มันปีตัวนี้
บ่แม่นมันนาเด้อครับตัวนี้ถ้าปกติแล้วถ้าปลูกมันนาก็สี่ห้าเดือนครับ
แม่นแล้วเราใส่กะปิใส่กะปิร่อยด้วยนี่เลี้ยงหลากแล้วอะ
โอ้เรามีสูตร
ไอ้ แม่นเพราะในกะปิมันมีไอ้ เกิดหยังล่ะ สารเลี้ยงหลากนะเกิดหยังดอกหยังดอกผงชูรสกับบ่ใส่นอนน่ะป้าใส่พร้อม
อืม
<laughs>
ไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆ
โอ้ย
นี่ล่ะวิธีเสียบมันครับนี่ เพราะว่าปุ๋ยเราก็ได้หว่านรองพื้นไปแล้วเนาะ
แม่นครับแม่น
ปุ๋ยก็ได้หว่านรองพื้นไปแล้วบัดนี้ก็มีหน้าที่เสียบอย่างเดียวครับนี่
ให้แฟนคลับเป็นมึงแน่ได้หาบอกก็เสียผิด เล่งต้ามันให้ขึ้นน้ำแน่ ขึ้นถูกต้องตลอดนะครับเด้อ
นี่ล่ะครับ
ว่ากับแม่นมีคนใหญ่ค่อยบ่ แจ็คโดนหยังที่มันพะลุงนี่ นี่ต้องตัดมันขนาดนี้
อืม
ตากำลังออกพอดี
โอ้ย
คันเราตัดยาวกว่านี้ มันหัวสิบ่ดก
ครับ
การแตกภูมิของมันสิได้สามงาถึงสี่งาพอดี
ต้องตัดประมาณนี้
ตัดประมาณนี้ คันยาวมันสิต่ำๆเสมอบ่เสมอสินะ
ควรครับ เสียงรถพ่อใหญ่ใบ นำอย่างเดียวแล้วครับมื้อนี้ นี่ละครับร่องมันของพ่อใหญ่ใบก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับ ใกล้สิเลี้ยวแล้วครับนี่
ตอนแรกก็ย่านพ่อลุงแล้วดา แต่พอเราไปเห็นแล้วว่าเราถึงใจเราไงเนี่ยได้
เออ
ที่แล้วอ่ะ
ถูกใจเลย วู้ฮู้แจ๋วเลยแจ๋วเลยพ่อใหญ่ใบ จัด ยาวเลย <laughs> ถูกใจพ่อใหญ่ใบอย่างคักเลยบาดนี้ เฮ็ดปากจุจุจุไว้เลย ทั้งพุ่นก็สิเป็นพ่อใหญ่ใบยกล่องครับยกไปเรื่อยๆครับผู้เสียบก็เสียบไปเรื่อยๆครับนี่
ครับนี่แหละจังหวะเสียมันผู้เดียวเจ็ดแปดไร่นี่สบาย สถานการณ์แบบนี้เด้ แต่ก็หาอย่างนอกอากาศสิเนาะ
แม่นครับ
มีคนย้ายให้นี่แบบคนย้ายนำประทันจังวะ
เดี๋ยวสิให้พ่อใหญ่นายเราเสียบไปเรื่อยๆครับนี่ไล่พ่อใหญ่ใบเลยครับนี่
แต่กลมต้นมันสิปวดหลัง
นี่ละครับแผนกขนก็สิได้ขนมาเรื่อยๆครับนี่คุณพ่อเพิ่นได้ขนมาให้ตัดมาเรียบร้อยครับพร้อมเสียบเลยครับนี่
นะ
นี่ละครับ
โอ้เสียบมอนแห้งเดิมพันไทยดอก
คุณพ่อเพิ่นก็สิ วางไว้เป็นจุดๆไปเรื่อยๆครับนี่
ลองไงมันละเสียบมอนเด้อ
นี่
ให้กว่าไอ้ ลองเขาเฮ็ดหน่อย
นี่ละ หน้าตาของพ่อใหญ่ใบที่ว่าเพิ่นยกร่อง ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ พ่อใหญ่นายก็สิเตรียมเสียบอย่างเดียวแล้วครับ
ได้แวะไปเล่นน้ำดอมเด้อ มือไม้มือไม้ได้แวะไปเล่นน้ำ มือนี่วะ มือไม้มือไม้ มือนี่ เป็นพระเอกก่อนจักมือ
เป็นพระเอกก่อนจากมือพระเอกมิวสิก นี่ครับ คุณพ่อเพิ่นก็สิได้ย้ายไว้ให้ไปเรื่อยๆครับนี่ ใส่รถไถนาเดินตามแล้วครับนี่ นะ คุณพ่อเพิ่นก็สิได้เตรียมไว้เป็นจุดๆไปเรื่อยๆครับนี่ ส่วนของคุณก็สิแม่นพ่อใหญ่ใบครับ ใกล้สิแล้วแล้วครับ โอ้ระวังไม้ระวังไม้ อันนี้พันพันแปดหนึ่งเนาะครับ โอ้ พันแปดหนึ่งว่าท่านครับ คันมีผู้เสียบให้จักสามสามคนพอดีเนาะแล้วข้าวเดียวเนาะ ถ้ามีคนเสียบจักสามคนนี่ น่าสิใช้เวลาบ่โดนนะผมว่านี่
แม่นอยู่คันเสียบเร็วๆมันก็
โอ้ยพ่อใหญ่ใบก็ใกล้สิแล้วแล้วครับ เป็นไงครับ
ต้นมันคือเบ้าแท้ <laughs> ปล่อยมันลวกแดดบ่หรือ
สถานการณ์ของ ต้นมันลำมันเฮาเป็นจั่งใดคือจั่ง
เรา แล้วมักไว้ก่อนให้มันออกห่างสินะ แต่ว่าถ้าออกยาวกว่านี้ถ้าแทงลงไปหักมันหัก
ครับ
กะ คันเฮาสิมักไว้กะ ขอนปงตาสนิทกับพ่อเนาะ
แต่ แต่ว่า
ให้ปงขนาดนี้เขียวน้อยๆ
แต่ว่าถ้ามักมันสิดีกว่าเนาะ
กะ
เพราะว่ามันสิได้ปลงมาเลยนะ
ก็ดีอยู่แต่ว่า สูตรเฮาลงดินไปเลยล่ะ
จัดเลย
คันแบบนี้ทางนี้มันสิหักหักขาด น้ำเฮาเราต้องใส่แห้งก้นบ่ล่ะคือสิ มันสิหย่อนะครับ จะได้หักมัน ตัวมันสิปรุงใหม่เพิ่นก็โดน นั่นเอง
โอ้เสียบมันไปนำฟังเสียงรถฟอร์ดไปนำครับ จะเป็นเสียงหวานครับมื้อนี้พ่อใหญ่ใบเราจัดให้แล้วครับพุ่น ไถไปนำยิ้มไปนำครับมื้อนี้พ่อใหญ่ใบ
เพิ่นว่าเพิ่นสนาข่อยบางหันเพิ่นว่า เจ้าของให้เพิ่นเอาหลองไง
ว้ายเพิ่นถือใจอย่างคักเลยครับ
เออเพิ่นเพิ่นได้โอกาสด่าข่อยเด้เพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นว่าสนาเพิ่นว่าเจ้าของเจ้าของพ่อใหญ่
เอ้ย
เอาหลองไงแต่ทางนี้มาสั่งว่าเอาหลองน้อย
ว้ายหัว
เพิ่นหัวเพิ่น
เพิ่นถือใจเพิ่น พ่อใหญ่ใบถือใจครับพอดีคุณพ่อเพิ่นว่ามักล่องใหญ่ๆครับเพิ่นว่า
อันมุมนั้นนั่นเอามันหอดเลยเด้อเอ้ยอย่าอย่าแห้งเลย
ส่วนเพิ่นสร้างงานกันบางทีล่ะครับ เอ้ยเพิ่นถือใจเพิ่น
อ้าครับชนะมา
<laughs>
หัวเสียใจหรอ
อ่าเดี๋ยวทางนี้ก็สิได้เสียบไปเรื่อยๆครับนี่ โอ้ยถือใจเพิ่น
ปุ่นไปมึงคณะเพิ่นมาเสียบปุ่นปุ่นไปมึง ไปมึงคณะเพิ่นมาเสียบ
ใช่ล่ะ
เนี่ยเด้มาก
โอ้ยพุ่นครับทีมงานเพิ่นเสียบมันเพิ่นกำลังมาฮอดครับนี่
เนี่ย
มาเป็นคันรถเลยครับพี่น้อง
แต่ฝนถ้าฝนตกลงไฟมีให้ก็ลงมันเนาะครับตรงนี้เนาะ
แม่นครับ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกครับพี่น้องเอ้ยตกอยู่เบิดคืนครับนี่ ก็เลย พากันสิมาปลูกมันครับนี่มายุก ล่องปลูกมันครับนี่ ปาดทีมงานเพิ่น นำขบวนมาเลยครับมื้อนี้
หัว
โอ้เพิ่นหัวถือใจเพิ่นโอ้
แม่น ฮ่าฮ่า พูดถึงใจปักไปเพิ่นหัวอากอยู่มัน
เสียบไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆ เดี๋ยวแผนกเสียบเพิ่นกำลังมาครับนี่ นี่ล่ะผลงานพ่อใหญ่ใบครับนี่ยกล่องใกล้สิแล้วแล้วครับนี่ โดยที่ว่าบ่ได้เอาผานยกล่องยกได้ครับพี่น้องนี่ เอาผานหกครับนี่ ก็ถือว่าได้ดีพอสมควรนี่ดอกครับนี่ ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับ คุณพ่อเพิ่นก็ได้ย้ายไปเรื่อยๆครับนี่ จนกว่าสิเบิดพู้นละ ไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆ นี่ล่ะครับ วิถีอีสาน บ้านเฮาก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนไปเรื่อยๆครับแล้วแต่ผู้ถนัดครับ วายหัวอิหยังอีกเนาะ
ห้างบนแดงห้างบนแดง
โว้ยหางบัวแดงเต็มหัวอีกแล้ว ผู้ใดมักเฮ็ดไร่มันก็เฮ็ดได้ครับนี่มีที่มีทาง ช่วงนี้ก็ฟ้าฝนกำลังมาเลยครับพี่น้อง
เออโอเค
เอ้ย
โอ้ยคุณบางยาง
โอ
ครับ
้
คุณเรื่องเรื่องกันนะ โอ้ย
เครือบัก
ของเสีย
เครือบักยางก็มีครับของธรรมชาติเลยตัวครับนี่ ของแซ่บอีสานบ้านเฮาครับนี่ บ้านผมเขาฮ้องบักยางครับนี่ แต่ว่าก็ต้องมี ประเภทว่าส้มกับหวานนะครับเอ้ากระแตตัวมากินนี่แม่นบ่นี่ อ่ะคุณพ่อก็ได้ย้ายไปเรื่อยๆครับนี่ใกล้สิแล้วแล้ว ห่วยบางหันนี่เสียบมันอยู่ดีๆบัดนี้สิมาทำการต่อยบักยางเลยนะครับพี่น้องนะ โอ้ยแนวใดเนาะบัดนี้เนาะ
เห็นแนวกินไว้นะครับ
ผลไม้ป่าครับผลไม้ป่า เอ้ากระแตโอ้ก็นึกว่าแต่กระแตเฮ็ดบ่แม่น
คอยนี่ลากระเตะ
โอ้ ทำการต่อยบักยางต่อแล้วครับเอ้า บางหันนี่ ปลูกมันอยู่ดีๆบัดนี้เพื่อบาเดียวครับ อุ้ยเบิ่งที่ละครับ
กินให้เพื่อนครับเพิ่นมึงในเจ้า
หัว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 
ต้นบ่ได้เน่าดอก
อู้
ดีอยู่ เอา
อ่ะเดี๋ยวบ่าวบางสีสิกินให้เบิ่งครับนี่ นี่ล่ะบ้านผมฮ้องบักยางครับนี่
นั่นละ แมน กินกันสดๆหวานบ่
อืม
หวานหนึ่งวะ หวานเนาะ มันลวกแดดซื้อขางหนึ่ง
โอ้หวานนะครับพี่น้อง
บอกของสดๆเนาะ
นี่แหละข้าวห้อง ผลไม้ป่าครับ
แมน เฮ้ย แสบปัญญังแล้ว
ของแซ่บอีสานครับนี่
หลายอยู่หลายอยู่
โอ้แซ่บแซ่บหวานอยู่หวานอยู่
แพงแต่เด้อคนขายโลละหกสิบมาได้นั่น
เพิ่นขายโลละหกสิบบาทนะครับ
เนี่ยตลาดนะ
โอ้
ตลาดขายโลละหกสิบเลย
มาอีกแล้วครับพ่อใหญ่ใบหน้าแดงมาอีกแล้วครับ ได้กาแฟป๋องเดียวนะครับมื้อนี้
งามจังล่ะ ทำไงก็อยู่ไม่งาม เรื่องงามจัง
บางหันนะเพิ่นจะคึกแน่ครับ พ่อใหญ่นายเลยเบรกเพิ่นไว้ครับบางหันนี่ หลังจากปรับผานใหม่ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับ
มันก็สิคือ สิงโตลอยน้ำเนี่ยไอ้บ่แม่นงูลอยน้ำเนี่ยจักหน่อยนะครับเด้อ
<laughs> แต่ว่ากับบ่เป็นหยังครับ
ว่าดินมันซุ่มบ่ทันเต็มที่เนาะ
ก็ถือว่าใช้ได้ครับส่ำนี้โอเคอยู่
เจ้าของให้เราพอใจกะ
ครับ
คนเฮ็ดงานนี่ก็พอใจครับผม
คุณพ่อเพิ่นก็ได้พอใจอยู่ครับเพิ่นได้มาตรวจเบิ่งแล้วครับนี่
เราว่ามากุหลองไงจังซี่ล่ะเราว่า มันโอบปุ๋ยได้หลายนะ
อู
ไทโอ้สิไทลงมานี่
ก็งามปานนี้ตัว
อ๋อ
เนาะ เขาท่าอยู่เขาท่าอยู่
เดี๋ยวฝนตกมันก็เลลงคือเก่าเนาะ
แม่น ผ่านอยู่ครับผ่านอยู่
แม่นรถน้องไส้ข่อยติดลมบ่
นี่
อย่างนั้นไป
ไปได้บ่
ได้ได้บ่ได้ติดลม
บ่ นี่ล่ะครับหลังจากปรับผานแล้วเรียบร้อย คุณพ่อเพิ่นมาเบิ่งแล้วเพิ่นก็บอกว่า โอเคครับใช้ได้ครับ ฝีมือของพ่อใหญ่ใบครับนี่
โอ้ยมีแต่ผู้สาวเนาะมาปลูกมันเนาะ โอ้ย สามคนก็ไม่แต่สองร้อยปีเป็นตัวนี่
นี่ล่ะท่านคุณพ่อเพิ่นก็ได้พอใจหลายครับ
ผู้บ่าวบ่มี
สำหรับฝีมือพ่อใหญ่ใบครับมื้อนี้
อุ้ยคนปลูกมันมื้อนี้มีแต่แบบ
พุ่น
มีแต่แบบว่าสามคนสามคนเกือบสองร้อยปี
อุ้ย พนักงานเสียบมันครับ
มีแต่ผู้สาวครับ
เดี๋ยวพ่อใหญ่ใบเรากำลังเก็บมุมอยู่ครับนี่ เอาเรื่อยๆครับเรื่อยๆ ถ้าไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ครับนี่หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับจากช่องบ่าวเมืองศรีเด้อครับเด้อ เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวเมืองศรีก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับนี่ สวัสดีครับผม